ผมบอกราคาก่อนเลย คันนี้ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะ สองแสนแปดหมื่น บาท เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ ออกรถได้ทันที เอส ไอ เอ ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ กับช่องตำรารถนะครับ เอ่อไม่ได้มานานนะสำหรับตรงนี้นะ ก็ไม่ได้มาดูรถเลยนะครับ ก็วิ่งไป หลายที่มากนะครับ ก็มีจังหวะเวลานะครับ ได้แวะผ่านมาพอดีนะครับ ทางเจ้าของเขาก็บอกว่ามีรถบ้านนะครับ เดิมเดิมเดิมแบบเดิมมากๆนะหนึ่งคันนะครับ คือ วีโก้ในโฉม Smart Cab ปี สองพันสิบ นะครับ คันที่อยู่ตรงหน้าเลยนะครับ คันนี้ ก่อนอื่นนะครับ ผมบอกราคาก่อนเลย คันนี้ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะ สองแสนแปดหมื่น บาท คือจริงๆอ่ะเจ้าของเขาบอกผมมาประมาณนี้อยู่แล้วแหละตั้งแต่แรก ผมก็ตกใจนะครับ เอาตรงๆนะ เพราะว่าสเปคเนี่ยส่วนใหญ่มันสามโพหมดนะครับ สามต้น สามกลางนะครับ เห็นแน่ๆนะครับ ต่ำกว่าสามคือไม่เจอเลยนะครับ ว่าง่ายๆ เป็นรุ่นยอดนิยมเนาะสำหรับวีโก้คันนี้เนาะ เรียกว่าเป็นโฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเป็นแชมป์นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆบอกไปแล้วเนาะ ราคาก็ สองแสนแปดหมื่น ทีนี้นะครับมาดูกันว่าไอ้คันนี้เนี่ยที่ขาย สองแสนแปดหมื่น เนี่ยมันเป็นอะไรนะครับ มีตำหนิมีจุดบกพร่องตรงไหนนะครับทำไมมันถูกจังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ รายละเอียด เริ่มจากด้านนอกก่อนนะครับ สีเนี่ยผมเดินดูแล้วรอบๆคันลองเคาะดูทั้งหมดแล้วรอบคันเลยอะนะฮะ ก็เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยทำสีนะครับ มันก็มีจุดที่ ถลอกบ้างนะครับ ด่างบ้างนะครับ ประมาณนั้น ก็เนี่ยรอบคันเลยนะครับ เจ้าของนะครับ นี่ ไปใส่โป่งมานะครับเป็นโป่งแบบตัว Prerunner นะครับ ซึ่งจริงๆตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัว Prerunner เนาะ ก็ไม่มีโป่งนะครับ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบก่อนเผื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจเนาะสำหรับตรงนี้ ก็ประมาณนี้ใส่โป่งมาแล้วซึ่งโป่งนะครับทำออกมาก็จริงๆมันก็เป็นโป่งที่ดีแหละ แต่ว่ามันเก่าแล้วนะครับในอย่างยางซิลิโคนแข็งปังแล้วเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นตำหนินะ ถ้าใครคิดจะซื้อนะผมแนะนำนะครับ ไม่ต้องไปทำสีโป่งแกะออกนะครับ แล้วก็ขัดยางออกนะครับคาบกาวออกก็น่าจะดูดีกว่านะครับ น่าจะดูดีกว่าปัจจุบันนี้ประมาณนั้น กันชนหน้านะครับมีรอยตำหนินะครับ สีถลอกอย่างนี้เลย แต่ก็ไม่ได้แตกนะ ไม่ได้บุบแค่ถลอกนะครับ แม็กแบบนี้นะครับ ยางใหม่อยู่นะ อ่ายางใหม่มากนะครับร่องลึกนะครับ เส้นยางอยู่นะครับ ยางน่าจะประมาณปี เอ่อปีสองพันสิบเก้าครับเอ้ยสองพันยี่สิบครับ ปีสองพันยี่สิบเนาะสำหรับยางก็ถือว่าใหม่อยู่นะครับ แสดงว่ารถไม่ค่อยได้ใช้งานนะ เพราะว่าดูจากร่องยางดูจากเนื้อยางนะครับ ถ้าใช้งาน ทีๆหน่อยนะครับสองปีเนี่ยผมคิดว่ายางมันต้องสึกกว่านี้เนาะแต่อันนี้น่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ประมาณนั้น สีรอบตัวรถเนี่ยครับอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแบบรีวิวละเอียดสักนิดนึงนะครับสำหรับภายนอกเพราะว่ามันตำหนิค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะมีสีถลอกอะไรเงี้ยเยอะมากนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี Fanpage เนี่ยสนใจนะครับ อยากจะซื้อใช้งานนะครับ จะได้ช่วยกันวิเคราะห์นะครับ ว่าไอ้ราคาคันนี้มันไปได้ไหมกับสภาพที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อยากรีวิวให้มันชัดๆนิดนึง เนี่ยครับโป่งหลังก็มีตำหนิแบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเลยนะครับ ตรงนี้นะครับไม่บุบนะแต่เป็นรอยถลอกนะครับน่าจะขัดออกหรืออาจจะต้องเก็บสีประมาณนั้นนะครับแต่โชคดีนะที่ไม่บุบนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไป ไฟท้ายโอเคดูดีกันชนหลังนะครับเดิมโรงงานสวยนะครับยังไม่ได้มีจุดไหนชำรุดนะโอเคอยู่ แล้วดูฝากระบะนิดนึงอ่ะปิดเปิดง่ายนะครับ ปึ๊บ ว้าว สวยอยู่นะครับขอบไม่มีสนิมนะครับเนี่ย ขอบไม่มีสนิมแม็กก็ดูดีอยู่นะครับผ่านการใช้งาน ไม่น่าจะหนักนะเพราะว่าดูสภาพตัวแม็กนะครับไม่ไม่ถลอกนะ ไม่ถลอกไม่ฉีกนะครับถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าตอนนี้แม็กเนี่ย แพงมากๆนะครับขนาดมือสองก็ยังต้องแบบแตะ สองพัน กันแล้วนะครับถ้ารวมหูรวมอะไรด้วยนะครับดังนั้นนะครับใครที่คิดจะซื้อรถกระบะเนี่ยควรจะมีแม็กติดมานะครับไม่ใช่ว่าไปซื้อไม่มีแม็กนี่ผมบอกเลยมาหาซื้อที่หลังนี่เศร้ามากราคาสูงด้วยเนาะประมาณนั้น อ่าโอเคด้านนี้ได้อยู่นะครับด้านนี้ก็จะมีแบบรอยถลอกสะเก็ดนิดนึงนะครับแต่มันการันตีว่ามันเป็นสีเดิมโรงงานนะครับไม่เคยทำสีไม่เคยชนเลยถือว่าดูแลดีอยู่นะครับเนี่ยฮะข้อเสีย เนี่ยครับโป่ง นะครับแตกนะครับโป่งหลังขวาแตกนะครับเนี่ยแกะออกนะครับแล้วก็ทำความสะอาดผมคิดว่าจะสวยกว่าที่ใส่อยู่แบบนี้นะครับอ่ะยางสวยนะดูดิ เหมือนกันนะครับซีรีส์เดียวกันทั้งสี่ล้อเลยนะครับแม็กยางแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างสวย อ่าแชสซี เฮ้ยดูดีนะครับแชสซีดูดีโอเคอยู่ นะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งรายละเอียดช่วงล่างเนาะ โอเคครับ โอเคครับสีภายนอกก็ประมาณนี้ ถ้าให้คิดเป็นคะแนนผมคิดว่าน่าจะมีประมาณสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะข้อดีคือสีเดิมโรงงานนะครับไม่บุบไม่ผุไม่พังนะครับไม่เอ่อไม่มีแบบฉีกฉีกขาดขาดอะไรแบบที่มันดูแย่ๆนะครับแผลไม่เยอะอะไรเงี้ยนะครับเต็มที่ก็เป็นแค่รอยถลอกนะครับแล้วก็มีแบบด่างๆบ้างเป็นบางจุดนะครับแต่ว่าโดยรวมก็สียังสวยอยู่นะครับอย่างเงี้ยครับ แก้มนะครับเดิมบางมากสวยจัดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูภายในนิดนึงภายในนะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน บานประตูนะครับจากที่เคาะฟังเสียงดูนะครับมันเสียงมันยังดูดีอยู่นะครับตะเข็บสวยนะครับสวยอยู่ แผงประตูนะครับ อ๋อสวยนะครับยังดูดีอยู่นะครับก็มีคราบเปื้อน อ่าฟอกทำความสะอาดน่าจะโอเคนะครับ มาดูที่เบาะนะครับเนี่ยฮะเบาะ ฉีกนะครับก็จะเห็นเป็นตัวผ้าด้านในนะครับอย่างนี้ต้องหุ้มใหม่นะครับถ้าใครคิดจะซื้อไปนะต้องหุ้มใหม่แน่นอนเนาะแต่จะขับสภาพนี้ก็แล้วแต่นะครับประมาณนั้นเจ้าของบอกว่าไม่ทำให้นะครับก็คือราคานี้เลยนะครับขายราคานี้สภาพแบบนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมารีวิวนะครับให้ เอฟ ซี Fanpage ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่าวีโก้เนี่ยปี สองพันสิบ นะครับแคปเปิดได้นะครับราคา สองแสนแปดหมื่น นะครับสภาพแบบนี้เนี่ยเราซื้อได้ไหมหรือว่าไม่ควรซื้อนะครับก็รีวิวอย่างละเอียดไปนะครับ เนี่ยครับก็โอเคนะครับภายในมันก็มีตำหนิจุดเดียวก็คือเบาะนะครับด้านคนขับขาด ด้านหลังเดี๋ยวผมดูนิดนึง ด้านหลังยังดูดีนะพร้อมใช้งานนะไม่เก่าไม่โทรมนะครับก็มีแค่คราบเปื้อนนะครับทำความสะอาดก็น่าจะโอเคพรมพื้นดูดีอยู่นะครับตามนี้ การันตีนะครับว่ารถไม่น่าจะโดนน้ำมานะครับเบื้องต้นก่อนนะเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเช็คตรงนี้นิดนึง อ่าพวกแกนต่างๆตรงนี้นะครับไม่มีสนิมโอเคครับน้ำไม่เข้าแน่นอนเนาะคันนี้ คอนโซลหน้าดูดีนะครับเก่าไปนิดนึงเก่าในที่นี้คือมัน น่าจะต้องทำความสะอาดอะผมว่านะครับแต่สภาพมันก็ไม่ได้แบบแตกหักนะครับอย่างเก๊ะนะฮะไม่แตกไม่หักไม่บวมไม่เปื่อยก็โอเคครับช่องแอร์อยู่ครบ นะครับก็ถือว่า ได้อยู่นะครับภายในคันนี้นะวีโก้ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ช่วงล่างนิดนึงนะครับแล้วก็ไปลองขับกันสักนิดนึงนะครับว่าสมรรถนะมันยังดีอยู่ไหมถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์ดีช่วงล่างดีนะครับราคานี้ผมว่าน่าคิดน่าสนเลยแหละโอเคดังนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูก่อนนะครับว่าเครื่องยนต์น่ะมันมีตำหนิหรือเปล่านะครับแล้วก็ช่วงล่างครับโอเคนะครับมาดูที่ฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ไม่เคยแกะนะน็อตเดิมนะครับคมจัดเลย ตะเข็บฝากระโปรงสวยมากนะ สวยจะจัดเลยนะครับฉนวนกันความร้อนนะครับก็ไม่ขาดไม่เปื่อยนะครับ นี่ด้านในนะครับโอเคสวยอยู่นะครับแก้มนะครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกเลยครับไม่เคยแกะนะครับไม่เคยทำสี น็อตคมมากนะครับ ไฟเดิมโรงงานนะครับไม่เคยแกะนะครับนี่ครับคมจัดเลย คานหน้าเดิมโรงงานนะครับมีถลอกนิดหน่อยนะตามนี้ ไฟด้านขวาโอเคครับเดิมโรงงานน็อตแก้มไม่ขยับเลยนะครับ อ๋อซุ้มโอเคนะครับอ๋อผมลืมบอกไปมีคลิปหนึ่งนะครับผมขอพูดนิดนึงมีแฟนเพจท่านหนึ่งไม่รู้ว่าเป็น หลงมาหรือเปล่านะบอกว่า ตัวถังเนี่ยมันจะมีผุได้ยังไงก็รีวิวเวอร์เกินไปอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลย อยากจะหารถสักคันให้ดูเหลือเกินที่ตัวถังผุเป็นไงแต่ว่าผมเจอแล้วเอาไว้เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าไอตัวถังเนี่ยครับห้องเครื่องเนี่ยซุ้มห้องเครื่องที่มันผุเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงแล้วถ้าใช้งานไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเอาไว้เดี๋ยวทำคลิปให้ดูดีกว่าเนาะประมาณนั้นผ่านไปโอเคกลับมานะครับเรื่องเดิมคือไม่ผุนะนะครับไม่มีสนิมสวยนะครับซุ้มห้องเครื่องดูดีเครื่องยนต์นะครับ ผมมันค่อนข้างมืดผมไม่แน่ใจไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะฝั่งนี้ ดูดีอยู่นะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะครับแล้วก็ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มหัวน็อตน่าจะของเดิมนะเพราะเห็นสังเกตมี mark เดิมนะครับมี mark โรงงานอยู่เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งฝั่งนู้นนะครับเบื้องต้นน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะทางด้านนี้เดี๋ยวดูทางด้านนี้ก่อน รางนะครับโอเคนะครับ ปลั๊กโอเคนะครับรางไม่ไม่เดี๋ยวผมแตะดูก่อน โอเคครับไม่ชื้นนะครับไม่เยิ้มของพวกคราบน้ำมันโซล่าเพราะว่าผมรีวิวไปเมื่อวานนี้ครับเจอมันเนี่ยคราบเยิ้มครับของน้ำมันโซล่ามันไหลออกท้ายรางนะครับอ๋อต้องไปเปลี่ยนปลั๊กเปลี่ยนอะไรกันอีกนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสิ้นเปลืองไปนะครับเพราะว่าบางท่านซื้อไปไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเสียกันง่ายนะครับก็ต้องไปซ่อมกันเองอีกนะครับ อ่าโอเคนะครับเครื่องยนต์น่าจะนะน่าจะสันนิษฐานไว้ก่อนเบื้องต้นน่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าผมสังเกตดูหลายจุดนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มมีแค่คราบฝุ่นนะครับแค่นั้นเอง โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับแล้วก็มาดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องดูนะครับว่าเครื่องยนต์มันพร้อมขนาดไหนครับโอเคครับเสียงเครื่องเนี่ยฟังดูดีแล้ววาล์วไม่ดังด้วยนะครับวาล์วไม่โขกเท่าไหร่ ฟังดีฟังดีนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดึงดูเนาะ ว้าว เครื่องแน่นมากนะครับ ไม่มีฝอยน้ำมันนะครับแล้วก็ไม่มีไอออกไม่มีควันออกเลยนะครับโอเคครับในระดับหนึ่งด้านหน้านะครับไม่โขกด้วยนะครับปกติเนี่ยผมรีวิวเนี่ยจะเจอไอ้พวก ผู้เล่นะครับดังตลอดเลยพวกวีโก้เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยประจำนะเวลาที่ผม รีวิวรถมือสองที่เป็นวีโก้ในโฉมแบบเนี้ยนะครับเสียงผู้เล่คอมแอร์ผู้เล่ตรงเนี้ยดังหมดเลยนะครับตรงพัดลมอะไรเงี้ยนะครับคันนี้ก็ ไม่เปลี่ยนก็น่าจะยังไม่พังอะผมว่านะครับถ้ายังไม่เปลี่ยนมานะเดาว่าน่าจะยังไม่พังด้วยก็ประมาณนี้เบื้องต้นนะครับฟังดูดีสำหรับ วีโก้คันนี้นะครับเครื่องยนต์เนาะไม่มีตำหนิอะไรมาดูช่วงล่างคันนี้กันนิดนึงนะครับนี่ฮะเพราะว่ามันสูงกว่ารถตัวเตี้ยปกตินิดนึงนะครับก็นี่ครับมีการทำมาประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะผมมองว่าโอเคอยู่นะครับเพลาสวยนะครับแหนบสวยโช้คสวยนะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับช่วงล่างของ วีโก้คันนี้ครับอุ้ยโอเคนะราคานี้นะครับผมบอกเลยนะครับ จากที่ขับมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยไม่มีข้อตินะอันนี้ไม่ได้อวยนะผมพูดจริงๆนะสำหรับรถปี สองพันสิบ เนาะราคานี้นะครับอันดับแรกก่อนเลยคือเครื่องยนต์เนี่ยมันโอเคเลยแหละผมบอกนะฮะเครื่องยนต์ดีนะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยคือเข้าง่ายทุกเกียร์นะคลัตช์นะครับคลัตช์โอเคเลยนะจับดีนะเข้าง่ายมากนะครับแล้วก็เบรกยังไม่ได้ลองเบรกนะตั้งแต่ขับมายังไม่ได้ลองเบรกเลยโอ้โหโอเคครับเบรกจับดีนะครับไม่กินซ้ายกินขวา นะครับพวงมาลัยตึงนะครับเนี่ยมุมเลี้ยวคมนะเพราะเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว rack rack มันยังดูดีอยู่นะครับตรงช่วง rack นะครับมันใช้ได้นะครับก็เป็นธรรมดานะครับที่พวงมาลัยเนี่ยมันตอบสนองได้ดีนะครับมุมเลี้ยวคมนะครับ นะครับโยกซ้ายโยกขวาคือไม่มีช่องว่างด้วยของพวงมาลัยนะครับถือว่าโอเคอยู่ผมว่าราคาเนี้ยคุ้มนะถ้าใครมองหาอยู่หรือสนใจอยู่นะครับเพราะว่า ราคาตลาดเนี่ยมันก็อย่างที่บอกนะครับก็สามสิบโผล่แน่ๆนะครับสามต้นสามกลางกันแล้วแต่สภาพอีกนะครับแต่คันนี้นะครับจากที่รีวิวมาทั้งหมดเนี่ยผมว่าข้อเสียมีแค่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องสีภายนอกแค่นั้นเองเก็บทำก็ไม่แพงอ่ะผมว่าต่อให้ทำทั้งคันปิ้งทั้งคันก็ยังก็ยังคุ้มนะสำหรับผมส่วนคนอื่นเนี่ยเอ่อ เอฟ ซี แฟนเพจท่านอื่นคิดยังไงเนี่ยหรือว่าใครมองยังไงเนี่ยผมผมไม่ไม่รู้นะมันก็เป็นความคิดส่วนตัวเนาะแต่ว่าสำหรับผมนะณจุดนี้นะครับจากที่ลองขับนะครับจากที่รีวิวทั้งหมดเนี่ย ผมมองว่า วีโก้ปี สองพันสิบ Smart Cab คันนี้นะครับราคา สองแสนแปดหมื่น เนี่ยซื้อได้นะจากสภาพประมาณนี้นะครับ